สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจัดว่าเป็นคลิปที่พิเศษอย่างมากต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีถือว่าเป็นแรงสะเทือนเป็นแรงกระเพื่อมอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่าเราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระราหูค่ะตามหลักโหราศาสตร์นั้นนะคะดาวพระราหูคือดาวบาปพระเคราะห์แต่เป็นดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีเมื่อดาวพระราหูไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็ย่อมส่งผลการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงต่อดวงชะตานะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระราหูได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะ ก่อให้เกิดเรื่องราวต่างๆนานามากมายแต่ละคนได้รับทั้งผลและโทษของดาวพระราหูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพอมาในครั้งนี้วันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 จะเป็นจังหวะที่ดาวพระราหูมีการโคจรโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะและการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้ก็คือโคจรมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนเกิดมาอยู่ในภพเรือนที่เป็นบ้านของดาวพระราหูเองและได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีแต่ละลัคนาราศีจะต้องรอจังหวะที่ดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดีนี้อีก 18 ปีนะคะถึงจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากมีอิทธิพลมีแรงกระเพื่อมมีการสั่นสะเทือนต่อดวงชะตาทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะเรามาเช็คกันได้ในคลิปนี้นะคะว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้นจะได้รับอิทธิพลรับผลอย่างไรไปบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงช่วงที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 มาจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ระยะเวลา 1 ปีครึ่งนะคะที่ดาวพระราหูได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะสุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะหมายถึงคุณงามความดีการเจริญก้าวหน้าหมายถึงการศึกษาวิชาการค่ะการที่ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนะคะก็ย่อมส่งผลดีต่อชาวมิถุนท่านที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาท่านที่อยู่ในวัยของการทำงานมักจะได้รับอิทธิพลดีๆค่ะแต่มันก็มีข้อแม้เช่นเดียวกันนะคะว่า ดาวพระราหูตามหลักโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์เมื่อดาวบาปพระเคราะห์โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเป็นช่วงจังหวะ1 ปีครึ่งที่ผ่านมาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเจอกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมค่ะเจอกับกลโกงนะคะเจอกับความสลับซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเจอกับผู้คนที่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในแง่มุมของการทำงานก็เป็นไปได้ค่ะคุณรับมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะสภาวะใดที่เป็นสภาวะของความอึดอัดใจหรืออาจจะอยู่ในสภาวะของการยอมจำนนก็ได้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเจอมาหมดค่ะสิ่งที่สำคัญอย่างมากในระยะที่ผ่านมานะคะคือชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีคนเข้าใจคุณผิดค่ะหรืออาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความในเรื่องของการทำงานบางอย่างคุณไม่ได้เป็นคนทำผิดคุณไม่ได้เป็นคนที่ไปก่อเรื่องหรือว่าไปเริ่มเรื่องราวที่มันไม่ดีค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณถูกสายตาของคนอื่นที่มองเข้ามาว่าคุณเป็นแบบนั้นว่าคุณทำแบบนั้นมันอาจจะมีผู้คนที่ตัดสินคุณแล้วนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านได้ประสบพบเจอมาดาวพระราหูนะคะดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะก็ย่อมให้ผลบวกผลดีในแง่มุมของการทำงานเช่นกันคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าค่ะในระยะที่ผ่านมาหลายคนหลายท่านเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำให้งานหลายๆอย่างมันบรรลุผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้แต่ในขณะเดียวกันนะคะเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้คุณก็อาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะมันเหมือนมีอะไรมากีดขวางขวางกั้นคุณอยู่คอยสกัดกั้นคุณอยู่อาจจะเป็นเรื่องของเวลาจังหวะโอกาสและความเหมาะสมหรือเป็นเรื่องของผู้คนที่คอย กีดขวางคุณอยู่ก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนก็ลองสังเกตตัวเองในช่วงที่ผ่านมาดูนะคะมันเป็นระยะเวลา1 ปีกว่าที่คุณผ่านประสบการณ์ต่างๆนานามากมายดาวพระพฤหัสบดีก็ยังทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตามีทั้งจังหวะการเดินหน้าและก็โคจรวิปริตถอยหลังทำให้ชาวมิถุนนั้นบางครั้งบางทีนะคะคุณอาจจะทำอะไรโดยไร้เหตุผลค่ะ อาจจะทำอะไรตามใจตัวเองหรือบางทีอาจจะออกนอกลู่นอกทางค่ะมีเกณฑ์ที่ทำผิดศีลผิดจริยธรรมมีเกณฑ์ที่คุณไม่ยึดละความถูกต้องเอาตามอารมณ์เอาตามใจที่ตัวเองต้องการมันอาจจะเป็นมุมนี้ได้ในระยะที่ผ่านมานะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณผ่านพ้นเรื่องราวนานาประการมาจนถึงทุกวันนี้ได้ถือว่าคุณเก่งไม่น้อยนะสำหรับชาวมิถุน พอเข้าสู่วันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนั่นก็คือเกษตราธิบดีตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความแข็งแกร่งค่ะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงความเจริญก้าวหน้าหมายถึงทางไกลหมายถึงความสำเร็จหมายถึงชื่อเสียงค่ะดังนั้นชาวมิถุนท่านใดที่อยู่ในแวดวงวงการบันเทิงหรืออยู่ในแวดวงของออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียคุณจะโดดเด่นมาก คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น ใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นครีเอเตอร์จะมีผู้ติดตามมากขึ้น หรือแม้แต่คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศเป็นพนักงานประจำข้าราชการ คุณจะเป็นที่รู้จักเป็นที่โด่งดังมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การไว้ใจช่วยเหลือสนับสนุน support คุณจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ คนจะเมตตาคุณค่ะเป็นช่วงจังหวะที่จะมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในชีวิต หยิบจับอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ และไม่พอเท่านั้นนะ สุภะยังหมายถึงการแต่งงาน หมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว หมายถึงหลักทรัพย์ที่ทางได้ด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านนะคะ จะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะ จะมีเกณฑ์ได้ลงเอยกับใครบางคน ลงหลักปักฐานกับใครบางคนนะคะ ในช่วงที่ดาวศุภะโคจรมาเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ และชาวลัคนาราศีมิถุนคะคุณต้องรออีก18ปีนะดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภะถึงจะมีกำลังวังชามากเท่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆคุณจงใช้จังหวะโอกาสในช่วง1ปีครึ่งนับจากวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึง22พฤศจิกายนปี2569ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทไหนหากคุณอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาตั้งใจให้มากที่สุดการสอบการแข่งขันการประกวดหรือการร่ำเรียนวิชาการต่างๆมันจะมีความสำเร็จถ้าคุณอยู่ในบริบทของการทำงานเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมีความสำเร็จสมดั่งใจปรารถนาชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศก็จะถาโถมเข้ามาค่ะเป็นช่วงที่ผู้คนนับหน้าถือตาและให้เครดิตค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันให้เกิดความเจริญก้าวหน้าคุณจะมีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จในหน้าที่การงานและชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอีกทั้งดาวพระราหูเนี่ยทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระพฤหัสนะคะจะเป็น1ปีครึ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำจะมีความสำเร็จอย่างที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนมีความโดดเด่นในหน้าที่การงานนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะเป็นดาวที่ให้ผลในเชิงลบค่อนข้างมากเลยทีเดียวเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวมิถุนหลายคนหลายท่านมีเกณฑ์ถูกใส่ร้ายป้ายสีโดนกล่าวหาโดนกลั่นแกล้งรังแกนะคะหรือมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะโดนแทงข้างหลังมีคนทำให้คุณเสื่อมเสียค่ะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีค่ะหรือไม่เช่นนั้นนะคะผู้คนที่เคยสนับสนุน support คุณเขาอาจจะถอยห่างคุณเอาใจออกห่างคุณก็เป็นไปได้ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นหมั่นโฟกัสในมุมดีๆที่คุณจะได้รับจากอิทธิพลของดาวพระราหูมากกว่านะเพราะว่าสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาเปิดมากดาวพระราหูมาสถิตในเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดีดาวพระพฤหัสก็จะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดในช่วงวันที่13พฤษภาคมปี 2568 ปีนี้เป็นปีที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนจริงๆค่ะคุณจะสร้างความมั่นคงคุณจะก่อร่างสร้างตัวได้คุณจะมีความ เขาเรียกว่าความก้าวหน้าในชีวิตนะคะในทุกๆแง่มุมเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายๆนะต้องแลกมากับความเหนื่อยยากความลำบากเพราะในวันที่19พฤษภาคมปี 2568 ดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณก็จะโคจรเข้าสถิตที่เรือนกัมมะเรือนการงานนั่นหมายความว่างานหนักมากมีปัญหามีอุปสรรคที่คุณจะต้องแก้ไขมีความเครียดมีความกดดันมีภารกิจหน้าที่ที่คุณจะต้องแบกรับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องเผชิญหน้าเกี่ยวกับด้านการงานเป็นระยะเวลา2ปีกว่าเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณอึดอัดใจเกี่ยวกับการงานไม่น้อยค่ะแต่ก็ขอให้นึกถึงนะคะว่าดาวพระพฤหัสทับดวงชะตาเกิดมันย่อมเจอแสงสว่างหรือมีทางออกทางแก้ได้ถ้าคุณมีสติและเหตุผลเพราะดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของปัญญาเป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาเหตุผลความถูกต้องศีลธรรมจริยธรรมคุณต้องทำตัวหรือปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทานะคะดาวพระราหูเนี่ยที่มาเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะหลงผิดได้เช่นกันนะเพราะดาวพระราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงอะค่ะเมื่อเข้มแข็งแบบนี้นะคะคุณอาจจะมองเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นสิ่งที่ถูกต้องนี่แหละค่ะคือจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์เผลอเรอนะคะหรืออาจจะไม่มีสติรอบคอบมากพอจนทำให้คุณเผลอใจไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรหรืออาจจะโดนครอบงำจากความคิดของใครบางคนได้นะคะดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยอาจจะอยู่ในบริบทที่คุณไม่มีทางเลือกยอมจำนนหรือถูกทำให้อับอายคุณต้องระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะการที่ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือน สุภะของดวงชะตาในครั้งนี้เนี่ยดาวพระราหูยังทำมุมเล็งไปยังเรือนสหัชชะของดวงชะตาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อนค่ะเพื่อนฝูง connection ญาติสนิทมิตรสหายการติดต่อการเจรจาการประสานงานต่างๆมันอาจจะมีเกณฑ์ตกหล่นผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องของการพูดการสื่อสารนะเวลาที่คุณสื่อสารกับใครเขาคนนั้นผู้รับสารเนี่ยอาจจะตีความหมายไปคนละด้านกับคุณก็ได้เขาไม่เข้าใจสิ่งที่คุณสื่อความเขาไปตีความหมายเองก็ทำให้มันผิดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะหรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนทะเลาะกันกับเพื่อนไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องการงานเรื่องการเงินหรือทะเลาะกันกับเครือญาติญาติพี่น้องในเรื่องของมรดกหลักทรัพย์ที่ทางก็ได้นะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังการเดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุการที่ดาวพระราหูเล็งไปยังเรือนสหัชชะเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดวงดาวกระตุ้นให้คุณมีการเดินทางบ่อยครั้งมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกล ก็จะได้รับการกระตุ้นและพอเดินทางบ่อยครั้งมากขึ้นมันก็เพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุดังนั้นชาวมิถุนจึงต้องหมั่นระแวดระวังไม่ว่าจะเป็นการเช็ครถเช็คยวดยานพาหนะหรือว่าอาจจะต้องดูหน่อยนะคะว่าใครขับรถให้คุณนั่งเขาอยู่ในสภาพที่พร้อมขับหรือเปล่าอยู่ในสภาพที่มึนเมาหรือเปล่าเราต้องเช็คด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในแง่บวกนะการที่ดาวพระราหูเล็งไปยังเรือนสหัชชะเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตานักแสดงนักร้องดาราดีมากเด่นมาก งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียเด่นมากนะคะธุรกิจออนไลน์เนี่ยเด่นมากๆเลยทีเดียวรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ นะคะคุณอาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะหรือต้องไปทำงานอยู่ไกลบ้านไกลถิ่นแบบนี้จะมีความเจริญก้าวหน้ามากนะชาวมิถุนบางคนบอกว่าฉันไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเลยไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติเลยนะคะแต่ฉันมาทำงานใกล้บ้านไปอยู่กันอีกคนละจังหวัดเลยอะไม่ได้อยู่ในจังหวัดบ้านเกิดอย่างเงี้ยค่ะจะมีความเจริญก้าวหน้าได้รับความสำเร็จเด่นมากๆนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ทำงานออนไลน์ก็ได้แต่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติต่างประเทศเกี่ยวข้องกับภาษานะคะหรือต้องใช้หลากหลายภาษาในการมาร่วมทำงานอย่างเงี้ยจะมีมุมที่ดีมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนขอให้คุณมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะสมัยเชื่อว่าจังหวะปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของชาวลัคนาราศีมิถุนเลยก็ว่าได้ดาวพระราหูมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะดาวพระพฤหัสบดีก็มาทับดวงชะตาเกิดมันเป็นดวงเปิดกว้างมากนะดวงการเงินเด่นมากนะคะดีมากนะคะขอให้คุณใช้จังหวะนี้โอกาสนี้ในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณได้เลยค่ะและชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆค่ะกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ